นี่ลูก5 บาท โอยเล้งก็มี นี่หนาโล30มะละกอโล10 บาท มีบอระเพ็ดด้วย อันนี้บอระเพ็ด ขายไงครับเนี่ย
20 บาทจ้ะ
โอ้กำละ20 บาท เอาไปปลูกได้ป่ะ
ผมก็ไม่รู้กันนะ
อ๋อเหรอ นี่ชิ้นละ10 บาท อันนี้ลูกพวกลูกเนียงลูกอะไรเรียกไม่รู้จักครับลูกอะไรก็ไม่รู้ ผักอันนี้น่าเป็นผักจีนโล25 บาท เพราะหัวใหญ่มาก ภูพริก มันต่างๆนะนี่ครับโล20 บาทถูกมาก ฟักทองน้ำเต้าโล15 บาท เรียกปัตตนัทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ กล้วยหวี10 บาท เปิดร้านเย็นตาโฟสบายนี่ ผักบุ้งถุงนี้80 บาท ทีนี้ถูกกว่าอีกผักบุ้งอันนี้50 บาทเอง กระเฉด70 บาท ถุงเบ้อเร่อกินทั้งบ้าน นี่กระหล่ำดาว มะขามป้อมโล30เนี่ย ฟักโล8 บาท อันนี้อะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกไม่รู้จัก แปลกดี อันนี้มีหมากด้วย หมากแกะแล้วนะ ดงมะเขือครับผม มะเขือเทศต่างๆมีหลายเบอร์มากเลย มีโล25 35 30อู้20ก็มี เนี่ยดงมันแผ่นซอยมะเขือเลยตอนนี้ พริกหวานโล80บรอกโคลีหัว10 บาทโอ้ถูกมากเลยสวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้เราอยู่ตลาดคลองเตยนะโซนนี้เป็นโซนซอยกลางครับเพราะว่ามันจะมีของถูกเยอะมากมาย ใครเปิดร้านเลยหรือว่าซื้อไปขายนี่มาที่นี่คุ้มสุดอะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะ เมืองกรุงเทพเมืองเทวดามาดูกันครับมีอะไรบ้างไปเลยเลยไปเลยลุยไปเลยลุย เนี่ยอย่างที่บอกครับมีพนักงานเขาเข็นรถไปนะ ลืมชื่อเลย
โอ้โหวันนั้นไม่มีสตอ
สตอ5 30อู้20ก็มี เนี่ยดงมันแผ่นซอยมะเขือเลยตอนนี้ พริกหวานโล80โทษครับ นี่ถั่วโล80ของถูกมากเลย นี่อันนี้ถูก25 บาท
নিয়ে যেতে পারবো? ফালতু ফালতু বোঝা বুঝতে হবে। তুই কতগুলো বুঝবি?
นะฮะโอ้นี่กล้วยหักมุกเพียบเลย ครับเพื่อนๆ กล้วยหวี25 บาทหวี40 บาท นี่หวี10 บาท นี่ ถุงนี้20 บาทตีนเต่า มีหลายราคามากนะ นี่ก๋วยเล็บมือนางก็มี น้ำดอกไม้ มะม่วงเบา นะครับแก้วขมิ้น น้ำดอกไม้มัน เผือกมันข้าวโพดมีหมดฮะ
ของแม่มะนาวมา
เผือกมัน กระเจี๊ยบ20 บาท คนญี่ปุ่นเจอร้องกรี๊ดแน่นอน มีหลากหลายนะเพื่อนๆแวะมาเที่ยวกัน เหมาะกับผู้คนที่เปิดร้านค้าอะไรเงี้ยหรือว่าขายซื้อไปขายอย่างเงี้ย เพราะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะ นี่โล20มันฝรั่งแบบต่างๆมีหลายเกรด20 25 40เขามี2 รอบกลางคืนก็มีนะ นี่ร้านนี้18 บาทฟักทอง นี่โล18 บาท พริก120 60 80 45มีหลายแบบ เขือพวง100นี่ ฟัก8 โล 60นี่มะระ60เหมือนกัน มะระจีนใหญ่ก็โล30นี่น่าเป็นของจีนนะเพราะสีมันเข้มๆแปลกๆเนี่ย ผักชี นี่ครับ นี่หัวอะไรเรียกไม่ถูก นี่หัวอะไรครับ มันสาคูนะฮะ นี่ก็มันสาคูเพื่อนๆ55 บาท มีเผือกมีหลายอย่าง ตัวหัวเล็กอันนี้มันสาคูขอบคุณนะครับ นี่อันนี้เป็นขนม พม่าอร่อยพวกนี้เคยกินอยู่ แถวบางบอนเยอะมากเลย นะครับ
โอ้ไม่เอาเหรอ
มาช่วยผักชีแพงนะโล120นี่ขายเป็นลูกฮะ นี่ลูกละ5 บาท นี่ลูก5 บาท นี่ลูกละ25 บาทลูก นี่ข้างในเป็นโล มีหลายแบบทั้งขายเป็นลูกขายเป็นโล เผือกมันต่างๆ ข้าวโพด ปีกนี้เป็นพวกอาหารแห้งนะเครื่องปรุงต่างๆ นะ ทะลุออกทางสุนทรโกษาได้ ออกไปข้างสนามท่าเรือ นี่ ผักบุ้ง70เนี่ยมันเป็นถนนใหญ่นะไกลๆหน่อยมองไกลๆริบๆนู่น ครับเพื่อนๆ หมูพวงครับผม พวง10 บาทโอ้โหพวงเบ้อเร่อเลย10 บาทเนื้อพวง15 บาท นี่ฮะ หมูพวงเนื้อพวง เนี่ยอันนี้15 บาทเป็นเนื้อ นี่เป็นเนื้อพวง15 บาท อยากขายซื้อไปขายอันนี้ หมูเส้นใหญ่มากนะ นี่ครับ เยอะมากเลย เนื้อข้างล่าง อยู่ซอยด้านข้างเรียกซอยอะไรไม่รู้ เข้ามาซอย8มาซื้อร้านนี้ได้เลยร้านนี้มีให้เลือกเยอะมากมายหมูชิ้นใหญ่ด้วย อยู่เรียกซอย8ครับผม ทำให้เรียบร้อยคือเราไปขายต่อได้เลย ไม่ต้องมาทำเองให้เหนื่อยนะครับ นี่ร้านนี้ แมวมะเขือเทศแมวโทเมโต นี่มะเขือเทศ หอมแขก หลัง35ของเขามีหลากหลายทั้ง ของกินของใช้ อาหารสดผลไม้พืชผักนะมีหมดนะ ราคาไม่แพง อย่างที่บอกเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร นี่ไซโยเต้10 บาท กระเจี๊ยบ10 บาท กำละ10 บาท มะเขือเทศ3 4 6 10 4 8มีหลายราคา นี่ร้านนี้ถั่วงอก ก็เป็นถั่วงอกอินทรีย์ มีเต้าหู้ เต้าหู้จิ๋ว5 บาทน่ารักดี
อะไรไหมคะ
ถั่วงอกอะไรครับ
ถั่วงอก
มันแปลกๆไง
ก็อร่อยนะพี่
อ๋อเหรอไม่เคยเห็น มาละ
มือเป็นตาช่างเหรอ
ตัวนี้เป็นโซนผักอยู่นะ ผักต่างๆผักกำก็มีผักกิโลก็มี หมดโซนผักก็เป็นโซนเนื้อสัตว์แล้วนะ เดี๋ยวดูพวกหมูปลา อัปเดตราคาหน่อย